ครับสวัสดีครับ เพื่อนๆ วันนี้ผมมีโอกาสจะมา พูดถึงพระสีวลีองค์จ้อยนะครับของหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม ต้องบอกก่อนนะครับว่าพระของหลวงพ่อกวย พระสีวลีที่สร้างขึ้นมาเนี่ยมีหลายพิมพ์ทั้งยุคต้น นะครับแล้วก็ยุคประมาณปีหนึ่งกว่าอย่างองค์นี้ที่ผมถืออยู่เนี่ย จะเป็นปี หนึ่งห้านะครับ เท่าที่ผมทราบมาจะเป็นปีหนึ่งห้าแต่ถ้าเป็นยุคต้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณปีศูนย์ห้านะฮะที่เป็นบล็อกของวัดนะครับแต่ว่าจากประวัติที่ผมได้ศึกษามาแล้วเนี่ยองค์นี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นของ โรงงานที่ทำมาให้หลวงพ่อกวยปลุกเสก เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะแบ่งได้เป็น สองกลุ่มใหญ่ๆก็คือพระ ที่ทำออกมาและผ่านพิธีปลุกเสกโดยหลวงพ่อกวยและก็ไม่ผ่าน ทีนี้องค์ที่ผมถืออยู่เนี่ยนะครับ ต้องต้องบอกก่อนว่าเป็นพิมพ์มีย่าม มีย่ามเนี่ยผมจะชี้ดูตรงนี้นะครับตรงนี้มีย่ามอ่า ขนาดเนี่ยโดยทั่วไปเท่าที่ผมวัดเนี่ยมีอยู่หลายองค์เนี่ยก็อยู่ประมาณที่หนึ่งกว่า หนึ่งเซนติเมตรฐานเนี่ย ฐานด้านล่างเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเซนติเมตร ถึง หนึ่งจุดห้า ขนาดความสูงนะครับ ความสูงขององค์พระบนจากล่างฐานบนถึงจนถึงฐานล่างเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สามเซนติเมตร ถึง สามจุดสอง อย่างองค์นี้ต้องบอกว่าเป็นพระที่ ดูแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีคราบไขบางๆ ขึ้นนะครับ ตามพื้นองค์พระจะมีคราบไขแล้วก็จะมีตามซอก ตามซอกที่ผมชี้อยู่เนี่ยนะครับอ่าแล้วก็ตามริ้วจีวรที่เราจะเห็นเนี่ย ก็ต้องถามว่าเป็นพระที่ดูง่ายแต่ถ้าถามว่า ผ่านพิธี ที่หลวงพ่อกวยปลุกเสกหรือไม่เนี่ยผมก็ไม่มั่นใจ แต่ถ้าถามว่าดูจากอายุแล้วเนี่ยต้องบอกว่า อ่าเป็นพระที่มีอายุเพราะคราบไข่ที่ขึ้นเนี่ย มันเป็นคราบธรรมชาติอ่าลองดูนะครับผมขยายดู มันจะเป็นพระธรรมชาติแล้วก็มีขอบบล็อกนะแต่ด้านหลังนี้ก็จะมีรอยกดด้วย นะครับ เป็นพระที่ ตามประวัติที่ศึกษามาเขาบอกว่าเป็นพระที่โรงงาน สร้างมาให้หลวงพ่อกวยปลุกเสก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพิมพ์นี้เนี่ยต้องบอกว่า ก็ ไม่มั่นใจว่าหลวงพ่อกวยปลุกเสกหรือเปล่า ที่ผมถืออยู่เนี่ย แต่ถ้าถามว่าอายุเนี่ยถึงทันไหมทันนะครับ เพราะว่าคราบที่ขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่เป็นคราบธรรมต้องบอกเป็นคราบธรรมชาติเลยนะครับเป็นคราบธรรมชาติพิมพ์นี้ปก เอ่อพระสีวลีองค์จ้อยเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นพิมพ์มีย่ามและไม่มีย่ามย่ามที่ผมชี้อยู่ตรงนี้นะครับคือมีย่ามและไม่มีย่าม ส่วนเราดูเนื้อหาสาระแล้วต้องบอกว่าพระมีอายุนะครับ เป็นพระสีวลียืนเขย่งเท้านิดๆนะครับปลายเท้าจะเขย่งนิดหนึ่ง นะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็ถ้าเราสังเกตดูนะครับ มีไม้เท้าด้านหน้านี่ที่เป็นหยักหยักหยักลงมานี่คือไม้เท้าตรงนี้จะเป็นย่ามตรงนี้จะสะพายบาตร นะครับ ที่ผมชี้อยู่ตรงนี้จะเป็นบาตรส่วนตรงนี้ก็จะเป็น กดนะครับ อ่าแล้วผมจะพลิกมาดูด้านหลังนิดนึงให้ดูขอบข้างนิดนึงก่อนอ่าแล้วดูด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองขยายดูว่าจะเห็นไหม อ่าขยายกันดู เราจะเห็นว่า อ่าเนื้อเนี่ยก็เป็นธรรมชาติอยู่ นะครับมีอายุมีความเก่า นะครับแล้วก็จะมี มีคราบตาม คราบไข ขาวหรือว่าคราบขาวนวลที่ขึ้นตามซอก นะตามซอกรอยมือกดหรือว่าตามหลุมที่ผมชี้อยู่เนี่ยแล้วจะมีอายุของไข ไขเนี่ยจะมีความอ่อนแก่นะครับ อ่อนแก่ของเนื้อพระตรงนี้ก็จะออกสี น้ำตาลส้มนะครับอ่าถ้าเราลงกล้องไปเราจะเห็นนะเป็นคราบขาวนวล อ่าตามซอก ลายนิ้วมือเนี่ยนะครับพลิกมาดูด้านข้างด้านนี้อีกนิดหนึ่งโอเค ราคาเนี่ยถ้าเช่าหากันเนี่ย ถ้าซื้อตามศูนย์พระนะครับ ก็จะอยู่ประมาณพันถึงพันห้าร้อยบาท นะครับแต่อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับ พระนี้เป็นพระโรงงานที่ สร้างมาให้หลวงพ่อกวยปลุกเสกเพราะฉะนั้นเรา ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าพระชุดไหนกองไหน นะในพระพิมพ์ชุดนี้ที่ผ่านพิธีหลวงพ่อกวยปลุกเสกเพราะว่า อายุเนี่ย การสร้างเนี่ย นะฮะ อยู่ที่ปี สองพัน ห้าร้อยสิบห้า โดยประมาณ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องอาศัยการดูความเก่าเป็นหลัก อาศัยความเก่า การดูเป็นหลักก็คือดูที่ซอกนะครับ อ่าซอกที่ผมให้ดูตรงนี้เนี่ย อ่าจะมีคราบไข่ขาวนวลขึ้นนะครับ อย่างองค์นี้นี่อย่างที่พูดถ้าเราซื้อกันทั่วไปเช่ากันทั่วไปตามตลาดตามแผงพระทั่วไปถ้าเจอ ก็ไม่น่าจะเกินสักสามสี่ร้อยบาทแต่ถ้าเข้าศูนย์ไปแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งจะต่างกับปีสอง อ่าปีศูนย์ห้านะครับถ้าผมจำไม่ผิดจะต่างจากปีศูนย์ห้าซึ่งอยู่ประมาณองค์ที่ หกเจ็ดหมื่นบาทเนื้อนี่จะต่างกันเลยนะครับพิมพ์ก็จะต่างกัน นะครับ อ่า ลองชมกันดูถ้าเป็นพระของท่านเนี่ยต้องบอกว่า ราคาค่อนข้างที่จะแพงเนื่องจากหลวงพ่อกวยเนี่ย ก็รับปลุกเสกให้หลายพิธีให้หลายวัดด้วยรวมถึงวัดราชนัดดา นะครับหลายวัดเลยที่หลวงพ่อกวยไปปลุกเสกให้เนี่ยเอาลองชมดูกันกันดูนะครับ อ่าอย่างองค์นี้ต้องบอกว่าเป็นพระสีวลีมีย่าม องค์จ้อยนะครับก็คือองค์จิ๋วหรือองค์เล็กนะครับขนาด หนึ่งเซนติเมตรฐานเนี่ยหนึ่งเซนติเมตรความสูงอยู่ที่ สามเซนติเมตรนะครับ ดูนี่ต้องดูคราบขาวนวล เป็นหลักเลยนะครับดูที่พื้นได้ดูตามซอกดูความเป็นธรรมชาติเพราะคราบพวกนี้เนี่ยมันทำกันไม่ได้มันมีอายุ ของมันนะครับอ่า อ่าจบเรื่องนี้ไปเรื่องหนึ่งเดี๋ยวผมจะขออธิบาย อ่า เพิ่มเติม พระ สมเด็จหลวงพ่อกวย วัดราชนัดดาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันก่อนเคยลงไปแล้วทีหนึ่งนะครับคลิปหนึ่ง อ่าเดี๋ยวขอขอขยายดูนิดหนึ่งก่อนอ่าโอเค วันก่อนที่ผมเคยพูดไปเนี่ย คือพิมพ์นี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าจะมีพิมพ์เอวเล็กและเอวใหญ่แต่พิมพ์นี้เนี่ยเป็นพิมพ์ เอวเล็กหรือเอวขอดมีกำไลนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนิดนึงนะครับ อย่างวันก่อนผมได้พูดถึงตรงนี้ที่ผมเรียกเนี่ยจริงๆแล้วก็คือ พระกันสองข้างจะแหลมแต่ผมเรียกเป็น ชฎาเพราะว่ามองแล้วเนี่ยคล้ายรูปกับชฎานะครับอ่าพระเกศเนี่ยก็จะมีตุ่มเหมือนกับพิมพ์เกศคล้ายๆเกศบัวตูมนะครับทีนี้เราดูที่พื้นพื้นคาบไข่ คาบไข่องค์นี้ไม่ ไม่ใช่เนื้อผงน้ำมันนะครับต้องบอกว่าเป็นเนื้อผงพระพุทธคุณ ผสมน้ำมันตังอิ้วนะครับอ่าทีนี้ อย่างที่ผมพูดนะครับองค์นี้นี่โดยทั่วไปก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาทตามพื้นที่ผมเคยอธิบายคราวก่อนที่เป็นคราบขาวนวลหรือคราบไข่ที่ขึ้นมาปกคลุมเนี่ยนะ คือ วันก่อนเนี่ยผมไม่ได้อธิบายหรือพูดถึงว่าพระพิมพ์นี้จริงๆแล้วเนี่ย มีการลงกุและไม่ลงกุด้วยแล้วก็มีการฝากกุ ที่วัดราชนัดดาผมเคยถามคนที่รู้เพื่อนๆที่เขาอยู่ ภาคกลางเขาบอกว่าพระพิมพ์เนี้ย นะครับเขาบอกว่ามันมีที่ลงกุเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะขึ้นเป็น กุที่ผมเคยพูดว่ามีเหตุการณ์น้ำท่วมกรุงเทพขึ้นมาแล้วก็มีคราบเป็นช็อกโกแลตหรือว่าเป็นผิวผิวเป็นช็อกโกแลตคล้ายๆคราบกุนะคราบกุขึ้นมาปกคลุม องค์พระนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตามข้อมูลนะครับต้องบอกตามข้อมูลตามข้อมูล อ่าเขาบอกว่าพระองค์นี้มีลงกุไม่ลงกุด้วย จะมีคราบไข่นะครับ อ่าอย่างที่ผมอธิบาย ไปในเคสก่อนเนี่ยผมไม่ได้บอกว่า มี เอวเล็ก เอวใหญ่ แต่วันนี้ผมก็จะมาบอกนะครับว่ามีเอวเล็กเอวใหญ่เพราะว่าจริงๆพระพิมพ์นี้เนี่ยมีเอวเล็กและมีเอวใหญ่ด้วยนะครับหรือเอวขอดกับเอวไม่ขอดนะครับ ทีนี้อ่าวันนี้จะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในกรอบกระจกสองชั้นเป็นพระสีวลีมียันที่มุมซ้ายขวาณชาลิตินะครับอ่าลองดูลองดูกัน ราคาเช่าหากันก็จะอยู่ประมาณที่ หนึ่งพัน ห้าร้อยบาทโดยประมาณนะครับ อ่าก็ลองดูกันถ้าไม่มั่นใจก็อย่าเช่าอย่างที่ผมบอกนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ